ขอเจริญพรอาตมาภาพพระครูปลัดสุวัฒนจริยคุณ ปัจจุบันนี่ก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดศรีคมคำหรือว่าวัดพระเจ้าตนหลวง ได้มารักษาการเจ้าอาวาสวัดธรรมิการามหรือว่าวัดบ้านซุบเกียง ที่อำเภอปง อีกตำแหน่งหนึ่ง อาตมาภาพมีความภูมิใจที่ได้รับรางวัล ภูมิแผ่นดินปิ่นล้านนา สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเจริญพรได้มีโอกาสเข้าไปทำงานที่หอวัฒนธรรมนิทัศน์ เจิญจวนสถานศึกษาให้ใจหอวัฒนธรรมนิทัศน์เนี่ย เป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพอดีที่บ้านเกิดเนี่ยขาดพระจำพรรษาศรัทธาก็เลยนิมนต์ให้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเอาแนวความรู้เนี่ยมาประยุกต์เห็นว่ากุฏิมันหลังใหญ่แล้วก็นอนรูปเดียวมันบ่คุ้มค่า ก็เลยได้พยัญสิ่งล้านนาเรามีเยอะมากและมีหลากหลายรูปแบบมากสามารถเก็บรวบรวมไว้ที่พิพิธภัณฑ์นี้ ถือว่าอันนี้คือ คลังภูมิปัญญาของคนล้านนาที่เปิ้นบันทึกจารึกเขียนไว้ การทำงานด้านศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย เป็นการทำงานที่ต้องทำด้วยใจฮักแล้วก็ทุ่มเท ทำด้วยความอดทนและก็เข้าใจเพราะอาตมามองว่า วิถีวัฒนธรรมล้านนาของคนเฮาเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนไปนัก อันนั้นนี่คือวัฒนธรรมหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มจะสูญหายดังนั้นคนที่เปิ่นได้ทำงานด้านนี้สมควรที่จะส่งเสริมและก็สนับสนุน อาตมาก็ขอให้กำลังใจกับคนทำงานด้านนี้ทุกคนขอเจริญพร
ดิฉันชื่อเพ็ญสุภาสุขตะนะคะ นามปากกาเพ็ญภคตะค่ะ รางวัลภูมิแผ่นดินปิ่นล้านนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาภาษาและวรรณกรรมค่ะ เป็นคอลัมนิสต์ประจำนิตยสารมติชนสุดสัปดาห์ คอลัมน์ปริศนาโบราณคดีค่ะ งานเขียนหลักๆ ปีหนึ่ง ห้าสิบสอง ฉบับเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นธีมของล้านนา ตอนนี้มีผลงานจะเป็นงานวิชาการเรื่องครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้จึงถือว่า เป็นรางวัล มหาชนด้วยอะค่ะ เป็นรางวัลที่ตอบแทนเครือข่ายทุกกลุ่มนะคะ ที่เห็นความสำคัญของอาจารย์เพ็ญที่ได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวล้านนา เพราะฉะนั้นจึงมีความรู้สึกว่ารางวัลนี้ค่ะ เป็นรางวัลที่เราอยู่กับประชาชน เพราะฉะนั้นรางวัลนี้จึงเหมือนรางวัลของทุกคนด้วยกันนะคะ ของมหาชนค่ะ
ผมสลาสมเพชรมโนริน เป็นช่างปั้นช่างจิตรกรรมฝาผนัง บ้านอยู่ประแดดสระปีอำเภอสระปีจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผลงานที่ผมทำมาถ้าผมทำงานเกี่ยวกับวัดผมจะทำเกี่ยวกับ ชาดกพุทธประวัติประเพณีทำงานวัดนี่ มันจะมีตึงเขียนลายเส้น ปิดทอง ติดกระจกตกแต่งครับที่เป็นงานวัดนี่จะเป็นงานตกแต่งแถวนี้ก็มีวัดศรีดอนมูลวัดจ้างเครื่อง และก็วัดสันป่าฝ้ายโรงเรียนครูบาอาจารย์ อยากศึกษาเรื่องจิตรกรรมฝาผนังก็ปาละอ่อนมา แล้วก็ผมก็แนะนำและก็สอนเป็นอย่างเป็นอย่าง รางวัลภูมิแผ่นดินปิ่นล้านนาเป็นรางวัลที่มีคุณค่ามีความหมาย เป็นรางวัลที่ให้กำลังใจสลาทุกสาขา รางวัลนี้มันทำให้ผมมีความภาคภูมิใจ เป็นแรงผลักดันเพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจทำงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นและเพื่อสังคมเพื่ออนาคตของเด็กต่อไป
อาตมาภาพพระครูโสพลกิติวัฒน์หรือที่รู้จักกันว่าพระครูบาบุญหลวงวัดเกาะกลางตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อาตมาภาพ ได้รับรางวัลภูมิแผ่นดินปิ่นล้านนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สาขาศิลปหัตถกรรมและภูมิปัญญาพื้นบ้านอาตมาภาพเป็นศาลาแปงผาศาสตร์นกหัสดีลิงแปงปราสาทไซศพพระสังฆเจ้า ที่ได้ ละสังขารไป การแปลงปราสาทนั้น มันก็ต้องคำนึงให้มันถูกมันต้องตามฮีตตามหวยยึดเอาแบบแผนที่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นแปลงมาก่อน และมันก็เป็นศิลปะพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาศาลาในเครือของเฮานี่ที่วัดกอกลางนี่มีครบเกือบสิบหมู่ถึงวันนี้ก็ถ้าว่างก็แปลงกองเขียนกองเครื่องดนตรีพื้นบ้านพื้นเมืองนั้นกู้ยังเอาละอ่อนมาฝึกมาสอนส่งเสริมอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านพื้นเมืองเพื่อมันหายไปนี่อันรางวัลที่ได้รับนั้นมันเป็นกำลังใจเนาะที่จะ พัฒนา และก็จะสานต่อไปเรื่อยๆเป็นรางวัลอันทรงเกียรติหน่วยงานหรือองค์กรหรือสถาบันเนี่ยเปิ้นยังเล็งหันความสำคัญยังคือความสำคัญของศาลาอยู่ ดังนั้นฝากไว้กับลูกกับหลานนะกันถ้าว่าเขาบ่สนใจแล้วใครก็ตึงบ่สนใจละ
ผม ชื่อทรงชัยสมปรารถนาครับ บ้านเดิมอยู่จังหวัดลำพูน ที่นี่เป็นสำนักดาบอริยเมธหริภุญชัยสำนักดาบอริยเมธเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่โรงเรียนมงคลวิทยา มาถึงเดี๋ยวนี้ก็ ห้าสิบ ปีละ ปีนี้ได้รับ รางวัลภูมิแผ่นดินปิ่นล้านนา ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สาขาศิลปะการแสดงหรือการขับขานพื้นบ้าน ปู่เนี่ยเปิ้นหันว่าเราชอบเปิ้นก็เอาไป ฝากกับแม่ครูแสงจันทร์แม่ครูแสงจันทร์นี่เปิ้นเป็น ช่างฟ้อนเก่าของกรมเจ้าหลวงอะ ทีนี้ผมก็ไปเฮียนไปเฮียนกับเปิ้ล นี่สล้อซอซึ้งแล้วก็เล่น ฟ้อนตอนแรกฟ้อนกันฟ้อน ดาบสิบสองเล่มก่อนนะ ผมเห็นมงฟอร์ดผมก็ได้เจอลุงลุงพันธ์ค่ายมวยข้องประชันก็จบมงฟอร์ดก็ไปเรียนกรุงเทพไปเรียนช่างศิลป์กรมศิลปากรภูเขตศรีอภัยก็ที่ว่าเป็นมวยโบราณนะนะเปิ้นปรับพื้นฐานให้เฮาอ่ะจากที่เฮาฮู้แบบงูงูป่าป่าเนี่ยปรับให้มันแน่นขึ้นละเมียดละไมขึ้นมาได้รางวัลผมก็ตึงพัฒนาอยู่แล้วทุกวันนี้ มันเป็นวิถีชีวิตเฮา บางคนของเจิง เพราะว่าเฮาต้องผลักดันตัวเนี้ยขึ้นมา ผมผลักดันเอาเจิงเข้าไปเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาของชาตินะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ตุ๊ลุงจื้อพระ เบญจิมิน จิระธัมโมจำวัดอยู่สำนักวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมทองวรวิหารได้รับรางวัล ภูมิแผ่นดินปิ่นล้านนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สาขาสถาปัตยกรรมสิ่งแวดล้อมล้านนา แปลงโบสถ์แปลงศาลา วัดพระเกิดต่ำใกล้ๆนะน้ำลอดบ้านดง จตุรมุขวัดหนองจ้างแล้วก็ลำเปิง แล้วก็วัดเฮานี่ที่นี่ก็ออกแบบหมดตัวศาลาเนี่ยศาลาไม่ชอกนี่นะ อยากคือสืบสานว่ายังบ่น้อยก็ตึงสอนลูกนะเออมันได้สืบสานอย่างอาจารย์มาเพิ่นก็ว่าจะเอาที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้และตุ๊ลุงก็มีความยินดีที่จะร่วมมือคือจะคนแนะนำคนสอนคือเขาเอาอยากอย่างเงี้ยต่อไปนะอยากให้คือเขาจ้าง กลัวมันหาย